น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คลิปนี้ได้น้อมนำคติธรรมคำสอน คุณครูบาอาจารย์มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเช่นเคย คลิปนี้ หลวงพ่อว่าไม่ต้องบนบานที่ไหน พุทธคุณบวก 1 ชีวิตติดติดขัดขัดๆ จะดีขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะไปรับฟัง เมื่อเข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ การสวดมนต์นอกจากจะเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัย และรักษาธรรมเนียมปฏิบัติของพุทธศาสนาแล้ว ยังมีความเชื่อมั่นกันว่า คนที่สวดมนต์เป็นประจำสม่ำเสมอ จะมีสติปัญญาดี จิตใจนิ่งสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน และมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ในชีวิต และบ่อยครั้งที่เรามักได้ยินเรื่องราวความมหัศจรรย์ของการสวดมนต์จากพุทธศาสนิกชนมากมาย ที่ครั้งหนึ่งชีวิตตกอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยทางกายหรือทางใจอย่างแสนสาหัส แต่ด้วยจิตสงบนิ่ง จากการหันหน้าพึ่งพระธรรม ตั้งใจเพียรภาวนา และสวดมนต์ก็สามารถผ่านพ้นภาวะวิกฤตนั้นมาได้ ดังเช่นคำ หลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีกล่าวไว้ว่า สวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน ทั้งนี้บทสวดมนต์ยอดนิยมมากมาย ล้วนแต่มีอานิสงส์ในทางความเชื่อแตกต่างกัน แต่ว่ากันว่า สวดอิติปิโสเท่าอายุ หรือสวดอิติปิโสเท่าอายุบวก 1 จะช่วยต่อดวงชะตาให้ยืนยาว ป้องกันภูตผีปีศาจ แคล้วคลาดจากโรคภัยต่างๆ และอุบัติเหตุ จิตใจเข้มแข็ง ปัญญาดี หลับสบาย มีสมาธิ เทวดารักษา เป็นคนมีเสน่ห์และเป็นที่รัก เนื่องด้วยการสวดอิติปิโสเท่าอายุ เปรียบเสมือนปฐมบทแห่งการบูชาคุณ หรือการถวายพระพรพระศาสดาในศาสนาพุทธนั่นเอง สำหรับการสวดอิติปิโสเท่าอายุ ผู้สวดจะต้องสวดนะโม 3 จบ ก่อนจึงเริ่มทำการสวดอิติปิโสเท่าอายุ โดยให้สวดเกินอายุ 1 จบ เช่น อายุ 20 สวด 20 จบ แล้วบวกอีก 1 เป็น 21 จบ ส่วนการสวดอิติปิโส 108 จบ ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กับสวดอิติปิโสเท่าอายุ เพราะเชื่อกันว่าเท่ากับกำลังนพเคราะห์รวมกันทั้งหมด ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับพลังอำนาจในจักรราศี หรือเสริมพลังอำนาจให้ดวงชะตานั้นเอง บทสวดมนต์สวดอิติปิโสเท่าอายุ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธา เทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวดอิติปิโสเท่าอายุ แล้วสวดเพิ่มไปอีก 1 จบ อย่างไรก็ดี การสวดมนต์ไม่ว่าจะบทใด คาถาใดก็ตาม สิ่งที่ผู้ปฏิบัติได้ประโยชน์แน่นอน คือสมาธิจากจิตที่สงบนิ่ง ดังนั้นอย่ามุ่งหวังผลพ่วงจากการสวดมนต์ เพราะสวดมนต์ต้องการสวดด้วยปัญญา อย่าสวดเพียงเพื่อศรัทธา มนต์นั้นถึงจะแสดงผล สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมก่อน ค่อยแผ่เมตตา การสวดมนต์เป็นนิจนี้ มุ่งให้จิตแนบสนิท ติดในคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ จิตใจที่สงบเยือกเย็นเป็นบัณฑิต มีความคิดสูง ทิฏฐิมานะทั้งหลายก็จะคลายหายไปได้ เราจะได้รับอานิสงส์เป็นผลของตนเองอย่างนี้จากการสวดมนต์เป็นนิจ การอธิษฐานจิตเป็นประจำนั้น มุ่งหมายเพื่อการแก้กรรมของผู้มีกรรมจากการกระทำครั้งอดีตที่เรารำลึกได้ แล้วจะแก้กรรมในปัจจุบันเพื่อสู่อนาคต ก่อนที่จะมีเวรมีกรรมก่อนอื่นใดเราทราบเราเข้าใจแล้ว โปรดอโหสิกรรมแก่สัตว์ทั้งหลาย เราจะไม่ก่อเวรก่อกรรมก่อภัยพิบัติ ไม่มีเสนียดจันไรติดตัวไปเรียกว่า เปล่าปราศจากทุกข์ถึงบรมสุข คือนิพพานได้ เราจะรู้ได้ว่ากรรมติดตามมา และเราจะแก้กรรมอย่างไร ในเมื่อกรรมตามมาทันถึงตัวเรา เราจะรู้ตัวได้อย่างไร เราจะแก้อย่างไร เพราะมันเป็นเรื่องที่แล้วแล้วมา การอโหสิกรรมหมายความว่า เราไม่โกรธ เราไม่เกลียด เรามีเวรกรรมต่อกัน ก็ให้อภัยกัน อโหสิกันเสีย อย่างที่ท่านมาอโหสิกรรมณบัดนี้ ให้อภัยซึ่งกันและกัน พอให้อภัยได้ ท่านก็แผ่เมตตาได้ ถ้าท่านมีอารมณ์ค้างอยู่ในใจ เสียสัจจะ ผูกใจโกรธ อิจฉาริษยา อาสวะไม่สิ้น ไหนเลยละท่านจะแผ่เมตตาออกได้ เราจึงไม่พ้นเวรพ้นกรรมในข้อนี้ การอโหสิกรรมไม่ใช่ทำง่าย สวดให้คล่องปาก วิธีในการสวดมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้สอนไว้ว่า เอาตำรามาดูกันก็ไม่ได้ผล แต่ดูตำราเพื่อให้ถูกวรรคตอน และให้คล่องปาก แล้วจะได้คล่องใจเป็นสมาธิ การวางจิต เมื่อสวดมนต์ได้ถูกวรรคตอนเป็นสมาธิดีแล้ว ก็วางจิตให้ถูกต้อง สวดมนต์เป็นนิจ อธิษฐานจิตเป็นประจำ อโหสิกรรมเสียก่อนแล้วเราก็แผ่เมตตา มีเมตตาดีแล้ว ได้กุศลแล้ว เราก็อุทิศเลย แผ่ส่วนกุศลทำอย่างไร อุทิศตรงไหน ทำตรงไหน และวางจิตไว้ตรงไหน ถึงจะได้ อย่าลืมนะ ที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆ สำรวม เวลาสวดมนต์นั้นนะ ได้บุญแล้ว ไม่ต้องเอาสตังค์ไปถวายองค์โน้นองค์นี้หรอก แล้วสำรวมจิต ส่งกระแสจิตที่หน้าผาก อุทิศส่วนกุศล สวดมนต์เป็นนิจ ที่ลิ้นปี่ ลิ้นปี่จะอยู่ครึ่งทางระหว่างจมูกถึงสะดือ อธิษฐานจิตหมายความว่า ตั้งสติสัมปชัญญะไว้ที่ลิ้นปี่ สำรวมกายวาจาจิตให้ตั้งมั่น แล้วจึงขอแผ่เมตตาไว้ในใจ สักครู่หนึ่ง แล้วก็อุทิศให้มารดาบิดาของเรา ว่าเราได้บำเพ็ญบุญกุศล ท่านจะได้บุญได้กุศลแน่ๆ เดี๋ยวนี้ด้วย ผมเรียนถวายนะ มิฉะนั้นผมจะอุทิศไปยุโรปได้อย่างไร อธิษฐานจิตเป็นประจำ แผ่เมตตากับอุทิศมันต่างกัน ทำใจให้เมตตาบริสุทธิ์ก่อน ไม่อิจฉาริษยา ไม่ผูกพยาบาทใครไว้ในใจ ทำใจให้แจ่มใส ทำให้ใจสบาย คือแผ่เมตตาแล้วจะอุทิศให้ใครก็บอกกันไป มันจะมีพลังสูง สามารถจะอุทิศให้คุณพ่อคุณแม่ของเรากำลังป่วยไข้ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ เช่น วีโกบรูน ชาวนอร์เวย์ ที่เคยมาบวชที่วัดนี้เป็นต้น อโหสิกรรมก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตา หายใจยาวๆ ตั้งกัลยาณจิตไว้ที่ลิ้นปี่ ไม่ใช่พูดส่งเดช จำนะ ที่ลิ้นปี่ เป็นการแผ่เมตตา จะอุทิศก็ยกจากลิ้นปี่สู่หน้าผาก เรียกว่าอุณาโลมา ปจชายเต แผ่เมตตา ลิ้นปี่ อุทิศส่วนกุศล อุณาโลมา พระธรรมสิงหบุราจารย์ การสวดอิติปิโสมากกว่าอายุหนึ่งจบนั้น เป็นกุศโลบายในการเจริญสติ ให้เรามีสติตั้งมั่นในการภาวนา และเป็นการสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า ที่ท่านทรงมีพระคุณเปี่ยมล้นต่อชาวโลกทั้งหลาย เป็นการประพฤติดีประพฤติชอบ เป็นการสร้างกุศลกรรมให้เกิดขึ้น เป็นสิ่งที่เราเป็นชาวพุทธไม่ควรกระทำอย่างนั้นหรือ ถ้าไม่มีสติแล้วปัญญาจะเกิดไม่ได้ การสวดมนต์ภาวนาก็นับเป็นการเจริญสติอย่างหนึ่ง ไม่ต้องกลัวว่าปัญญาจะไม่เกิด ในเมื่อเป็นการเจริญกุศล ผลดีหรือกรรมดีก็จะติดตามมาเอง อานิสงส์ของการสวดมนต์มีดังต่อไปนี้ การสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็น หรือการสวดมนต์โดยทั่วไป เป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ฟังโอวาทธรรม ฟังธรรม เป็นการชำระจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป ถ้าผู้ใดสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นไม่ขาดแล้ว จะทำให้จิตใจเข้าถึงพระพุทธศาสนาได้ง่ายขึ้นมา และเป็นนิสัยปัจจัยให้นึกถึงพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติได้อย่างดี ทำให้จิตโน้มไปในทางที่ดี คือถึงทานศีลภาวนาได้อย่างดีที่สุด คือถึงมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติได้สมปรารถนา การทำวัดเช้าเย็นหรือการสวดมนต์เป็นกิจวัตรอย่างหนึ่ง ที่พุทธศาสนิกชน ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ควรปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำ เพื่อระลึกถึง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณเป็นการน้อมนำพระคุณทั้งสามประการ ให้เข้ามาสู่จิตใจตน เพื่อยึดเป็นแนวทางปฏิบัติในชีวิตประจำวันของตน และทำจิตใจของตนให้สงบ และประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำขอกราบอภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ ท้ายนี้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงมาดลบันดาลให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ ช่องมีดี แชนแนล ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ